สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอิสมาเอลจาก Prime Realty Exclusive ครับถ้าท่านผู้ชมกำลังมองหาบ้านพักตากอากาศในอำเภอหัวหิน และอยากได้บ้านสไตล์ modern cozy ครับผมแนะนำบ้านหลังนี้เลยครับท่านผู้ชม บ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ในเขาเต่าครับใกล้กับอ่างเก็บน้ำเขาเต่า ซึ่งบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยครับท่านผู้ชมมองเห็นวิวภูเขา บรรยากาศดีสุดๆเลยครับบ้านโครงการนี้นะครับที่ผมอยู่นะครับมีเพียงแค่ 11 หลังเท่านั้นเอง และก็ราคาเริ่มต้นของเขานะครับตอนนี้อยู่ที่ 20 ล้านบาทครับเป็นบ้านขนาดพื้นที่ดินอยู่ที่ 560 ตารางเมตรนะครับแล้วก็ขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 460 ตารางเมตร บ้าน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำบ้านทั้งหมดสวยมากๆ และบ้านจะเป็นยังไง ตามเข้ามาชมครับ สระว่ายน้ำนะครับของเขานะครับขนาด3คูณ9เมตรครับเป็นระบบน้ำเกลือครับสระว่ายน้ำค่อนข้างที่สวยมากๆนะครับเมื่อโดนกับแสง และก็สีออกมาเป็นสีเขียวกึ่งมรกตเลยครับสวยมากๆจริงๆก่อนที่เราจะเข้าบ้านนะครับบริเวณที่จอดรถของเขานะครับสามารถนะครับจอดได้จนถึง 2-3 คันเลยครับ เขาจะมี EV Charger ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็พื้นเขาปูกระเบื้องอย่างสวยงามมากๆ detail รายละเอียดดูแลดีมากๆเลยครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมภายในบ้านครับ ภายในบ้านนะครับท่านผู้ชมตามมาเลยครับ บ้านนะครับจะมาพร้อมด้วยเฟอร์นิเจอร์ครบครันครับเขาตกแต่งออกสไตล์ earth tone ครับทำให้สีดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับท่านผู้ชมเบาะก็นั่งสบายแล้วก็ดูหรูหราพรีเมียมมากๆเลยครับมาพร้อมด้วยเฟอร์นิเจอร์ครบครันแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็กลิ่นหอมมากๆครับบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมต้องมาดูด้วยตาของตัวเองเลยครับ แล้วก็บริเวณทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมจากภายในบ้านนะครับมองเห็นวิวทางด้านนอกซึ่งสวยจริงๆพื้นปูอย่างดีมากๆนะครับแล้วก็มีโต๊ะ dining นะครับโต๊ะนั่งรับประทานอาหารสำหรับครอบครัวนะครับแล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนครัว จะเป็นโซนครัวเบาครับ ซึ่งจริงแล้วเขาจะมีครัวไทยอยู่ทางด้านหลังครับ ครัวนี้นะครับก็สามารถเตรียมพวกอาหาร ขนมปังนะครับสลัด ได้เลยครับตรงนี้มาพร้อมด้วยตู้เย็นทุกอย่างครบหมดเลยครับท่านผู้ชม และก็บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ผมชอบมากครับเป็นบริเวณที่สำหรับนั่ง พักผ่อนนะครับใครอยากจะนั่งอ่านหนังสือนะครับโซนนี้ก็ดีมากๆครับ นี่เป็นห้องนอนที่1ครับท่านผู้ชมจะอยู่บริเวณชั้นล่างครับห้องนอนนี้นะครับผมแนะนำนะครับถ้าท่านผู้ชม มีผู้สูงวัยนะครับหรือว่าถ้าไม่มีนะครับผมว่าห้องนี้เป็นห้องที่ดีที่สุดสำหรับผมเลยครับเพราะว่าจากมุมนี้นะครับเรามองเห็นวิวสระว่ายน้ำนะครับเห็นบรรยากาศต้นไม้ดูแล้วมันช่าง เย็นสบายนะครับบริเวณตอนเช้าๆนะครับท่านผู้ชมตื่นขึ้นมานะครับมานั่งจิบกาแฟยามเช้าตรงนี้นะครับ มีความสุขมากๆเลยครับ บริเวณชั้น 2 ครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปถึงห้องนอนนะครับเขาจะมีโซน entertainment ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับลูกบ้านสามารถมานั่ง พักผ่อนนะครับ นั่งเล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้เลยครับ เป็นส่วนตัวมากๆเลยครับ ด้านนี้ครับจะเป็นห้องนอนที่ 2 นะครับ แต่ยังไม่ใช่ห้องนอน master นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าวิวสวยมากๆ ห้องนอนนะครับค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเลยครับ อย่างที่แจ้งให้ทราบก็คือพื้นที่ใช้สอยของเขาตั้ง 460 ตารางเมตร ซึ่งถือว่าใหญ่มากๆจริงๆ เขามาด้วยเฟอร์นิเจอร์นะครับ มีตู้ built-in ให้เรียบร้อยเลยครับผม แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับกระจกเนี่ยหนามากๆนะครับ ซึ่ง ทางด้านนอกนะครับ ติดถนนก็จริง แต่ไม่ได้ยินเสียงรถทางด้านนอกเลยครับ เพราะว่ากระจกของเขาหนามากๆ โครงการมีทั้งหมด 11 หลังครับท่านผู้ชม ขายไปแล้ว 2-3 หลังครับ ยังเหลืออีกไม่กี่หลังเองครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้มาเป็นเจ้าของที่นี่นะครับ ระหว่างเดินไปห้องนอนที่ 3 และ 4 นะครับ ทางด้านขวามือผมเนี่ยจะเป็นห้องนอนที่ 3 ซึ่งห้องตรงนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องอื่นๆก็ได้ เป็นห้องอเนกประสงค์หรือห้องทำงานก็ได้ครับท่านผู้ชมมีห้องน้ำส่วนตัวด้วย แล้วก็ห้องนอน master นะครับจะอยู่ทางด้านนี้ ห้องนอน master นะครับมาพร้อมด้วย walk-in closet ครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับกำลังเล็กๆ น่ารักเลย แต่ว่าเขามีสิ่งที่พิเศษก็คือว่ามีอ่างอาบน้ำนะครับ ห้องค่อนข้างที่จะกว้างขวาง พื้นปูอย่างสะอาดสะอ้าน มีอ่างล้างหน้าเป็น his and her ครับ ห้องนอน master นะครับ เห็นวิว ของอ่างเก็บน้ำเขาเต่าครับ แล้วก็บรรยากาศดีสุดๆเลย แต่ถ้าถามส่วนตัวผมชอบห้องไหนมากที่สุดก็ชอบห้องชั้นล่างนะครับ ที่เห็นวิวสระว่ายน้ำท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมกำลังมองหาบ้านตากอากาศในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอยากได้บ้านตากอากาศสักหลังที่สวยๆนะครับ สามารถ ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0952946545 เราเป็นทีมงานมืออาชีพครับ เราประจำอยู่ที่หัวหินเป็นหลักครับ และเราจะบริการคุณลูกค้า จากหัวใจของเราเลยครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้แล้วครั้งหน้าเราจะพาไปชมที่ไหนต่อติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ